ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือนกกระจาบสามตัวนะครับ นกแม่กับนกพ่อกำลังช่วยลูกของมันที่หล่นลงมาจากรัง ท่านกล่าวไว้ว่านกกระจาบนั้นเป็นราชาแห่งนก ที่ทำรังสวยที่สุดในโลก เป็นระเบียบเรียบร้อยที่สุดสวยงามที่สุดนะครับ นกยังรักลูกของมัน เมื่อลูกพลัดตกลงมาจากรัง แม่กับพ่อก็เข้ามาช่วยชีวิต นี่แหละนกยังรักลูกนะครับ จะป่วยกล่าวไปยายกับมนุษย์ พ่อแม่จะไม่รักลูก ดูนกกระจาบ แม่ฉุดรั้งสุดชีวีมิให้ตก พ่อตระหนกรีบประคองเข้าช้อนหลัง เจ้าตัวน้อยอย่ากังวลแม้หล่นรัง พ่อแม่ยังเข้ามาช่วยไม่ม้วยหมอน เพราะฉะนั้นนกยังรักลูก มนุษย์คือพ่อแม่เราก็รักลูกสุดชีวิตเช่นเดียวกัน นักปราชญ์ท่านจึงกล่าวว่า อันพระคุณของพ่อแม่มีแก่บุตร จะเปรียบดุจด้วยสิ่งใดก็ไม่สม สุดจะสรรพรรณนาด้วยคารม เอกอุดมเหลือตราคุณานันท์ เอาแผ่นดินสิ้นแผ่นฟ้ามหาสมุทร จนสิ้นสุดภพดินเมขินขั้น เอาภูเขาพระสุเมนมาด้วยกัน ต่างเสกสรรให้เป็นเช่นปากกา แล้วนำน้ำสิ้นสุดสมุทรลึก ทำแทนหมึกหมดสมุทรจนสุดหา จารึกคำไขขานคุณบิดรมารดา บนแผ่นฟ้าแทนกระดาษเวียนวาดไป จนสุดสิ้นดินฟ้ามหาสมุทร จะสิ้นสุดพรรณนาก็หาไม่ พระคุณพ่อพระคุณแม่เลิศล้นฟ้าสุราลัย ท่านมอบให้ลูกรักประจักษ์จริง เพราะฉะนั้นเราผู้เป็นลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือเป็นลูกสาว จึงควรกตัญญูรู้พระคุณ และกตเวทีตอบแทนพระคุณท่าน จะเป็นมงคลสูงสุดแก่ชีวิตของลูกๆนะครับ